เป็นเด็กวัย2 ขวบที่ต้องบอกเลยนะคะว่ารู้ความแล้วก็ฉลาดเป็นอย่างมากค่ะสำหรับหนูน้อยนะคะ อย่างน้องยูจินลูกสาวของสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลค่ะ แม้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองที่ได้ติดตามน้องยูจิน ก็จะเห็นนะคะว่าในทุกๆวันเองเนี่ยทางด้านแม่เจนนี่แล้วก็ป๊าป๊ายิว มักจะเสิร์ฟโมเมนต์ของน้องยูจินเยอะแยะมากมายออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้พี่ๆ FC แฟนคลับที่ติดตามเนี่ยได้เห็นกัน ซึ่งในทุกๆวันเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าน้องยูจินของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีเอามากๆจริงๆ ในแต่ละวันก็จะมีโมเมนต์ต่างๆ ไหนจะเป็นโมเมนต์ที่น้องยูจินพูดคุยกับป๊าป๊ายิวบ้าง พูดคุยกับแม่เจนนี่บ้างคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพูดเป็นประโยคยาวแล้วอีกด้วย อีกทั้งยังมีการอ้อนเป็นแล้วนะคะ ในตอนนี้เพราะว่านี่เลยล่าสุดนี้เลย ทางด้านของน้องยูจินนะคะ ก็ได้ไปเดินเล่นเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าค่ะกับป๊าป๊ายิวแล้วก็มามีเจนนี่ซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของป๊าป๊ายิวเนี่ยก็อุ้มลูกสาวนะคะ แล้วภายในคลิปเองเนี่ยทางด้านน้องยูจินก็มีการอ้อนป๊าป๊ายิวเกิดขึ้น เพราะว่าอยากกินช็อกโกแลตคุณผู้ชมโอ้โห เด็กแค่วัย2 ขวบ แต่รู้ความแล้วนะคะว่าอยากกินช็อกโกแลตแล้วก็รู้แล้วด้วยว่าช็อกโกแลตเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยเอ็นดูน้องยูจินเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้ของน้องยูจินกันค่ะ
อะไรนะ ช็อกโกแลตโอเค
อ๋อแต่
แล้วยุ้ยเจอหรือยัง ไหน ที่ป้าแนน
ที่ป้าแนนซื้อให้ใช่ไหม ตังค์ให้ป้าแนนซื้อให้เลย มาแล้ว นี่ซาลาเปาอ่ะ
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยเมื่อ FC แฟนคลับได้กดเข้ามาดูแล้วหาทางออกกันไม่ได้จริงๆ คุณผู้ชมหลงในความน่ารักตะมุตะมิของน้องยูจิน ที่ได้ออนป๊าป๊ายิวบอกว่าหนูเนี่ยอยากจะกินช็อกโกแลตคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วพี่ๆ FC แฟนคลับที่ติดตามน้องยูจินก็ไม่พลาดเช่นกันค่ะ เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ทั้งบอกว่าน่ารักที่สุดหนูยูยูน้องน่ารักมากน่ารักมากๆ น่ารักที่สุดเลย แล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่ายังมีคอมเมนต์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันจากพี่ๆ FC แฟนคลับ แล้วส่วนมากเลยเนี่ยมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด ที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตดังกล่าวนี้ของน้องยูจิน ที่น้องยูจินของเราเนี่ยได้อ้อนป๊าป๊ายิวบอกอยากจะกินช็อกโกแลตอะค่ะคุณผู้ชมคะ